ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tob Kai CH นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมถามผมว่าผมมาทำอะไรที่นี่นะครับ มาอยู่หน้าประตูดาบานนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพาทัวร์เปิดประตูทั้งหมดในเกม Infestation Survival Story The New Z นะครับ อย่างที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าแต่ละเมืองเนี่ยจะมี กล่องเป็นของตัวเองนะครับนะ เป็นแบบพวก เมืองใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับนะวันนี้เราจะมาแนะนำการ พาทัวร์นะครับว่า ในแต่ละเมืองเนี่ย และแต่ละกล่องเนี่ยและแต่ละเมืองเนี่ยจะมี กล่องอะไรกันบ้างและได้ของดีไหมนะครับเรามาอยู่ที่กล่อง Common Key กันก่อนนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้อะไรประมาณนี้นะครับโอเค กล่อง Common Key เนี่ยจะเป็นสีส้มนะ มาดูกันข้างในว่า Common เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคเปิดเลย โอ้ยถือว่าไม่เร็วนะครับ มีเคสตาร์มีแม็กนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม โอเคเรามาดูกันนะครับว่าอีกกล่องเนี่ยจะเป็นอะไรกันนะครับ ว้าว มี M16 มีปืน FN ปืนยิงบอสแล้วก็โล่บังเกอร์นะครับ โอเคนะครับโอเคเราไปดูกันว่ากล่องต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรกันเลยนะครับไปเราไปตัดภาพไปรับชมกันเลยโอเคนะครับนะเรามาต่อที่กล่อง Medic Key Card นะครับหรือว่ากล่องคีย์การ์ดของ Medic ก็คือ เป็นกล่องเกี่ยวกับพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับเป็นพวกยาอะไรนี้นะ โอเค เรามาดูกันซิว่ากล่องสีฟ้าเนี่ยกล่อง Medic เนี่ยจะมีอะไรกันนะ โอเคถือว่ามียา antibiotic painkiller นะครับแต่ว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเป็นยาที่ว่า เพิ่มเลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเกิดเราอัพ skill ดีๆเนี่ยเราใช้แทน DX ได้เลยประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ antibiotic โอเคเราไปดูต่อที่กล่องต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมนะ <coughs> เรามา เปิดกล่องนะครับโดยการใช้คีย์การ์ดเนี่ยกล่อง อาหารนะครับหรือว่า คีย์การ์ด food นะครับนะ โอเคเราไปดูเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคหน้าตาของกล่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ยของเต็มแป๊บนึง โอเคก็จะได้อาหารมานะครับ ได้อาหารมานะ <coughs> ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นฟู้ดนะ โอเคดูอีกอันนึงโอเค ก็จะได้เป็นพวกอาหารนะครับนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะไปดูที่กล่องของ Craft Key Card นะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของ Craft Key Card เนี่ยจะอยู่ในตัวของ อู่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Food Key Card ก็อยู่ใน Market นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยว่า Craft Key Card เนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ก็คือ Craft หน้าตาของ Craft Key Card นะครับ โอเค ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง จะได้เป็น ของ craft นะครับนะ ก็มันชื่ออยู่แล้วว่าของ craft นะ แต่ส่วนของ Common Key Card เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ drop ประมาณแบบไหนนะครับ โอเค เราไปอยู่เหลืออยู่อันเดียวนะครับ ก็คือ Rare Key Card นะครับ ไปดูกันเลยว่ามันจะอยู่ที่ไหนกันนะครับผม โอเคนะครับนะ เรามาต่อกันที่ Rare Key Card เลยนะครับว่าดูซิว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นกล่องสุดท้ายแล้ว โอเค รูปร่างก่อนก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ โอเค ไปกันเลย โอ้ my god ถือว่า ถ้าเทียบกับ กล่องเนี่ย ถือว่าคุ้มไหมมันก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเค ไป ก็ขอ <coughs> จบ part นี้ไว้เป็น part นะครับนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ดูจนถึงจุดจบนะครับนะ ก็วันนี้เนี่ยผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยติดโควิดระวังกันด้วยนะครับ พวกโควิดอะไรพวกนี้ระวังกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย